สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 19 นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ปี 2566 วันนี้ มาทำธุระแถว สระบุรีนะครับ ก็เลยแวะเข้าตลาดไทย <laughs> ตลาดไทคลองถมนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ไม่เคยมานะฮะวันอังคาร <laughs> วันนี้ก็เลยลองมาดูนะครับนะฮะตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับ ของขายก็แพ้วันพฤหัสนะครับนะฮะขายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็เนื้อที่ยังว่างอยู่นะครับใครสนใจจะมาขายก็เชิญเลยนะครับนะฮะติดต่อกับเพจของตลาดไทนะครับโอ้ที่ว่างๆลานจอดรถก็ไม่เสียตังค์นะครับ <laughs> นะ ตลาดไทนี่เขาก็จะมีเนี่ยทุกวันอังคารเนี่ยนะครับเนี่ยที่มาวันนี้แล้วก็จะมีวันพฤหัสนะครับ ช่วงบ่ายๆไปถึงมืดนะฮะอังคารกับพฤหัส รอบเช้าเนี่ยเขาก็มีด้วยนะครับของวันพฤหัสนะฮะของเช้าวันพฤหัสนี่ก็จะมีรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามืดนี่ก็เริ่มนะครับโน่นแหละฮะตี 3ตี 4ถึงเช้า สายๆพอรอบบ่ายเขาก็มานะฮะเป็น ในวันเดียวกันนั่นนะครับนะฮะ
SSD อยู่แล้วหมดเนี่ย ส่วนมากแล้วแต่นะอยู่ที่คนเล่น พวกเอพวกเอฟ ลองเปิดดูก่อน แต่ก็ใช้ได้กับเกมทุกสีรุ่นแต่นี่ และจอ แรม8
ว่างๆรับหลายรอบนะฮะดูนะครับนะฮะ
ได้เป็นอะไรอ่ะ เอา
<laughs> โล่งๆดีครับ ร้านเสื้อผ้าเขาก็มานะครับแต่ก็มา พอประมาณ โซนอาหารก็มีนะครับนะฮะ ตลาดไทคลองถมนะครับปทุมธานีนี่อยู่หลัง ตลาดไทที่ขายผลไม้นะครับนะฮะบางคนไม่รู้นะฮะ บอกว่าตลาดไทก็อยู่ที่ตลาดผลไม้หรือไงเนี่ย ไม่ใช่นะฮะอยู่ออกมาด้านหลังนะครับ เข้ามาทางตลาดไทนะครับ ขายผลไม้แล้วก็ตรงเข้ามาเลยนะจะอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าใคร มีฝีมือแล้วตั้ง GPS ก็ ตั้ง GPS ว่าตลาดไทคลองถมนะฮะ มันจะเข้าที่นี่เลยนะ หาไม่ยากครับนะฮะ น่าสนใจนะครับ ใครมีของหรือว่ายังไม่มีที่ขายนะฮะ ลองมาวางขายที่นี่ดินะครับนะฮะตลาดไทนะฮะ ล็อกว่างๆเยอะนะครับนะฮะ แต่ราคานี้ก็ต้องติดต่อกับเพจเขาดูนะครับเพจของตลาดไทนะฮะใน Facebook อะไรเงี้ยเขามีนะครับลองติดต่อเขาโทรถามค่าล็อกค่าอะไรเนี่ย
ไม่มัน ส่ด้วยกันได้ไงพี่ก๊อฟมันเป็นแบบกล้องโลก
กล้องกล้องกล้องไม่อยู่กล้อง
ใช่
วันอังคารนี่มันไม่มีตลาดไหนที่ตีคู่กันเลยนะครับนะฮะ แถวชานเมืองของในเขตปริมณฑลกรุงเทพนะฮะมัน ไม่มีนะครับที่ไหนมีวันอังคารมั่งนะครับถ้าวันจันทร์นี่มีแถวสายใต้นี่นะครับนะฮะอังคารไม่มีถ้าพุธนี่มีนะฮะ พุธยังมีมั่งนะครับนะฮะพฤหัสนี่ก็ที่นี่เลยแต่พฤหัสนี่มีหลายที่นะครับ ชานเมืองอะไรพวกนี้นะฮะ ศุกร์นี่ก็จะมีพวกชานเมืองเหมือนกัน ก็จะมีแทบทุกวันนะฮะ แต่วันอังคารนี่แถบ ในกรุงเทพเนี่ยผมไม่เห็นมีที่ไหนนะ เนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยก็คือโซนอาหารนะครับนะฮะ ก็มาประมาณ 50% หายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> จากวันพฤหัสเนี่ยนะครับนะฮะ ตลาดไทคลองถมวันอังคารนะครับนะฮะ ใครว่างวันไหนก็ลองแวะมาดูนะครับนะตลาดไทคลองถมนะครับ นะ